สวัสดีครับ มาพบกับการใช้โปรแกรม Illustrator หรือ AI กันอีกครั้งนะครับ EP นี้ผมจะมาแนะนำการทำตัวหนังสือพุ่งนะครับ เหมือนดังในตัวอย่างนี้นะครับ ว่ามีวิธีการสร้างการทำกันแบบไหนนะครับ มารับชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็พิมพ์ ข้อความขึ้นมาก่อนนะครับ โดยไปที่ตัว T นี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความขึ้นมาได้เลยนะครับ แต่นี้ผมพิมพ์ข้อความไว้แล้วนะครับ และเราก็ Copy ข้อความออกมาอีกชุดหนึ่ง โดยการกดที่ Alternate ที่แป้นคีย์บอร์ด กด Alternate ค้างแล้วก็กดเมาส์ด้านซ้ายค้างนะครับ แล้วก็ลากลงมา อันนี้คือเป็นการ Copy นะครับ หรือว่าเราจะไปที่ Copy ที่ Edit ก็ได้ครับ ไปที่เมนู Edit เลือก Copy Copy แล้วก็ ไปที่ Edit เหมือนเดิมแล้วก็กด Paste หรือวางเนี่ยนะครับ พอได้ข้อความที่เรา Copy ออกมาเป็นชุดที่ 2 แล้ว เราก็ทำการย่อข้อความลงมา ด้วยการกดที่ แป้นคีย์บอร์ด กดที่ Shift นะครับ กดที่ Shift กดค้าง แล้วก็กดเมาส์ซ้ายค้าง แล้วก็ไปจับที่มุมนะฮะ จับที่มุมด้านใดด้านหนึ่ง มุมสี่เหลี่ยมนะครับพวกนี้ฮะ แล้วก็ย่อลงมา ตามขนาดที่เราต้องการนะครับ ทีนี้ไอ้ตัวข้างบนเนี่ย ตัวหนังสือตัวใหญ่นะครับ สาระดีๆนะครับ เราก็มา เปลี่ยน เส้นขอบ เส้นสโตรกนะครับ โดยเราไปคลิกที่ปุ่มเส้นสโตรกให้มันอยู่ข้างบนนะครับ เพื่อที่จะทำการเปลี่ยนสีนะครับ นี้ผมจะมาเลือกเป็นสีเหลือง ที่จะให้มันเหมือนกับตัวอย่างนี้นะครับ อันนี้เส้นขอบมันมาแล้วนะครับ แต่ว่ามันเล็กไป ขยายดูก่อนก็ได้ครับ นี่ฮะมันเล็กไป ฉะนั้นเราก็ไปเพิ่มเส้นสโตรกได้ที่ เมนูสโตรกฝั่งขวามือนะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ Weak ใช่ไหม เพิ่มขนาดนะครับ เป็นประมาณสัก 5 นะครับ ประมาณ 5 จากวัตถุข้างบนให้ มาอยู่ข้างหน้าสุดแล้วนะครับ ข้างหน้าสุดแล้วนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิม จัดให้อยู่ตรงกลางโดยไปตรงที่ Align นะครับ แล้วเลื่อนลงมาตรงตัวที่เป็น Align Center นะฮะ แล้วไปคลิกที่ Object Tile Object นะครับ Object ไปคลิกที่ Object เลื่อนลงมาที่ Blend BLEND ตัวนี้นะฮะ แล้วเลื่อนลงมาที่ขวาเป็น Blend Option นะครับ อันนี้เราลดจำนวนลงมาที่ 150 แล้วนะครับ กดโอเคได้เลยครับ แล้วเลือกที่เมนูด้านซ้ายมือ ที่เมนูเครื่องมือนะครับ Blend Tool คลิกที่ Blend Tool แล้วครับแล้วมาคลิกที่วัตถุ ชิ้นล่างก่อนก็ได้ แล้วก็มาคลิกที่วัตถุข้างบนนะครับ อีกหนึ่งที เราก็จะได้ข้อความ ตัวหนังสือพุ่งเหมือนอย่างในตัวอย่างนี้นะครับ และอีกอย่างคือเราสามารถที่จะ คลุมตัวหนังสือด้านล่าง ระยะของความพุ่งเนี่ยมันจะพุ่งเยอะพุ่งน้อยขนาดไหนนะครับ ลองดูนะครับ นี่นะฮะ เราคลิกเลือก ปึ๊บนี่ แล้วก็จับยืดได้ให้มันพุ่งเยอะพุ่งน้อยได้ นะครับเนี่ยแบบนี้ก็สวยดีนะครับ โดยที่เราไป เลือกที่ลูกศร สีขาว Direct Selection Tool นะครับ ก่อนนะครับแล้วก็เราก็คลุม วัตถุ ชิ้นเล็กของเราให้มัน ทั่วนะครับแล้วเราไปคลิกเลือกลูกศรสีดำ Selection Tool เหมือนกันนะครับ คลิกเลือกสีดำเพื่อที่จะ ให้มันขึ้นแบบนี้ก่อนนะครับแบบลูกศรสีดำแล้วมีปุ่มจุดๆอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราก็ จับวัตถุของเราขยับไปขยับมาได้ครับ เนี่ย ซ้าย พุ่งมาจากด้านซ้าย สวยอีกแบบนะฮะ นี่จากข้างบน ว้าว แบบนี้ก็สวยครับ ถ้าทุกท่านคิดว่าคลิปของผมมีประโยชน์ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปครับสวัสดีครับผม